สวัสดีครับนะฮะ วันนี้เรายังมาอยู่ในช่องเดิมคือ Nontakan Kaewkanha นะโทษทีตั้งชื่อผิดนะ วันนี้ผม จะมาเล่น Minecraft เป็นสิ่งที่อ่าทุกคนรอมานานแล้วมั้ง เพื่อนผมรอเออ ซึ่งเราเราจะมาเล่น ลง mod ลงหรือลง add-on หรือลงอ่า texture pack บริบริเวอร์อะไรต่างๆนะ เราจะมาลง mod กันเลย mod Radioactive Lucky Block นะ โอเค อ่า หรือ Coastal ถือว่าสอนทำไปด้วยแล้วกัน โอเค แล้วก็กดเข้าไปนี้ แล้วเราก็โหลด Radioactive Lucky Block ซึ่งผมก็โหลดเป็นอันแรกเลย พอดีผมเห็นว่ามันสนุกนะฮะ เลย อ่ะอ่ะที่จริงจากใจนะ ผมชอบเล่น Lucky Block มาก โอเค เราจะ อ่า เล่นไม่นานนะ พอดีพื้นที่มันน้อย โทรศัพท์ผม noob noob ก็แปลว่ากากนะฮะ โอเค อืม รอก่อนนะ อันสุดท้ายนี่แหละ ยากที่สุดแล้ว โอเค แป๊บนึงผมขอดูก่อนอืม เกิดอะไรขึ้น อ่า เอ พี ทำไม เอ พี เอ พี data โอเค ไม่มีอะไรฮะ แล้วเราก็กด ออกอาจจะ ขอโทษทีนะ เกิดการขัดข้องทางเทคนิค เข้าไปก็จะเห็นเหมือนเดิมนะ อันนี้เป็นแค่สอนทำนะ สอนทำสอนทำ ไม่ไม่ได้สอนทำกันนะ เดี๋ยวเล่นให้ดูเลย โอเค เข้ามาก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็กดไปที่ setting เครื่องผมโน้ตมันจะช้า พอดีแบตมันจะหมดด้วยฮะ แล้วเราก็จะ แล้วผมก็ได้ลงอ่า resource pack ด้วยนะ หรือ texture pack ด้วย แล้วก็กดเพิ่มเข้าไปเลยนะ แล้วก็จะได้ lucky block texture นะฮะ ซึ่งมันจะเป็นไข่หมูที่ตีแล้วมันจะเป็นออกมาเป็น lucky block แบบธรรมดาที่ทุกคนเคยรู้จักกันแล้วมั้ง อาจจะรู้จัก แล้วก็กดเข้าไปที่รูปดินสอนะ เดี๋ยวเขาน่าจะอ่าพาพาเล่นเซิร์ฟจอยทั่วโลกแน่นอนนะเนี่ยแล้วก็ใส่แบบนี้นะ ใส่แบบนี้นะ อันนี้จะเป็นบริเวอร์ ที่จริงผมว่าจะเล่นอ่า จี ที เอ เลยแหละ เนี่ย ผมลง จี ที เอ Mod Pack เอาไว้ แต่มันเล่นไม่ได้นะ มัน error โอเค งั้นเราจะไปเล่นกันเลย อาจจะ ที่จริงผมจะเอาเซิร์ฟเบสบอลนี้ไปลงเซิร์ฟจอยทั่วโลกเล่นเป็นของตัวเองนะ แต่มันเกิดการขัดข้องก็เลย ไม่สามารถเข้าไปได้แล้วมัน error เหมือนเดิมนั่นแหละ เอ่อ อืมเครื่องผม noob ขอโทษด้วยฮะ อันหนึ่งฮะ เกิดการขัดข้องนะฮะแป๊บนึงนะ